สวัสดีครับผมพบอีกแล้ว Top Auto Shop แปดริ้วรถแต่งซิ่งแต่ง วี พี ต้อง Top Auto Shop แปดริ้ว วันนี้พามาชม Isuzu D-Max เขาเรียกว่าหลามตัดปี สองพันสิบ สีเขียวมุกทอง สีแจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับเอาราคาไปก่อนเลยคันนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถูกใจต่อมา คันนี้เป็นสีเขียวมุกทองแจ้งสีลงเล่มเรียบร้อยแล้วฝากระโปรงมอนซ่านะครับผม อ่าสีเลี่ยมๆสวยๆเลยมันก็ไม่ได้เลี่ยมมากแต่มีริ้วรอยจากเจ้าของเก่านะผมอ่าชงชนหน้ามีริ้วรอยผมฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอนเนี่ยเจ้าของเก่ามีริ้วมีรอยแต่ไม่น่าเกลียด อ่าโดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ล้อเป็นล้อเวลขอบ สิบแปด เก้าจุดห้า สิบ ครึ่งนะครับผมสีโดยรวมมีริ้วรอยบ้างกระจกคาร์บ แก๊ปหลังมีเรียบร้อยแล้วสติ๊กเกอร์มิวลิควิก โหลดจัดทรงสวยๆเลยท้ายไฟแลบท่อใต้คนขับนะครับผมอ่า ช่วงลงช่วงล่างพ่นสีดำให้นิดๆหน่อยๆนะครับผมให้มันดูดีอ่า สีเขียวมุกทองเลยโดยรวมถือว่าสวยไม่น่าเกลียดมีริ้วรอยของเก่าบ้างนะครับผม อ่าฝากระโปรงคาร์บอนกระจกคาร์บล้อเวลเลย อ่าสวยๆเลยคันนี้ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า remap D-Max อ่าไม่ใช่ remap remap เรียบร้อยแล้วเป็นเทอร์โบ สามพัน เจ้าของเก่าทำแล้วคัดเคอร์ซิ่งเรียบร้อยนะครับผมอ่ารถมือสองทุกคันผมย้ำทุกครั้งรถมือสอง ขายไม่มีการรับประกันเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เพราะอะไรเพราะการขับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับตีนเตินหนักตะพื้ตะพือเหยียบเข้าไปพังคันนี้ผมรับผิดชอบเรื่องการโอนอ่าคันนี้ยังคือทำไมผมรับผิดชอบเพราะคันนี้มันโอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยเป็นป้ายฉะเชิงเทราแล้วคันนี้เป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วต่อภาษีให้เรียบร้อยสวยๆเลยคันนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถูกใจต่อมาสเปคสิบครึ่งหลังจะล้นล้นนิดๆนะผมอ่าช่วงล่างสวยๆเลยสีเขียวมุกเขียวเลมอนนะผมภายในสะอาดภายใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าผมหนังผม ดำได้แดงภายในดำครับผมไม่สองแสนฟโลคันนี้ อ่าภายในก็ไม่น่าเกลียดครับผมภายในยังสะอาดอยู่เลย อ่ากระโปรงสวยอ่าไฟหน้าก็ยังไม่เหลืองนะครับผม อ่า สีโดยรวมถือว่าสวยเลยไม่น่าเกลียดเลยฟ้าฟังเสียงเครื่องเลย ไม้ฝาไฟฟ้าไปกันเร็วๆนะครับผม อ่า ยังไงครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะผมภายในสวยๆเลยเบาะเบอะก็มียับบ้างแต่ไม่เยอะนะครับผมไมล์สองแสนหกกระจกไฟฟ้าใช้ได้พาไปดูห้องเครื่องกันเลยอ่ะผมลืมเปิดฝาโปรงหน้าเปิดฝาโปรงมา สองพันห้า remap เทอร์โบสามพันคัดเรียบร้อยนะครับผมซัดตึงซัดตึงเลย แทงพังตามตังครับผม เฮ้ยแรงตามตังพังตามตีนเลยอ่ะ ครับผมเป็นไงครับสองพันห้า remap เทอร์โบสามพันเรียบร้อยแล้ว คานหน้าเดิมเพจเดิมครับผมไม่มีการแกะหน้าเจ้าของแค่ทำสีอย่างเดียวภายในห้องเครื่องเป็นสีดำครับผมฝากระโปรงหน้าเคยถอดเขาใส่ฝากระโปรงมา อ่าตอนนี้ผมบอกเลย ไม่มีการรับผิดชอบเรื่องเครื่องและเรื่องเกียร์รับผิดชอบการโอนให้อย่างเดียวนะผมเพราะรถ D-Max สองพันสิบ มันมีการ remap หรือการทำเทอร์โบมามันแรงอยู่แล้วคนอะขับไม่เหมือนกันถนอมก็มีไม่ถนอมมันก็มีผมรับผิดชอบทุกคนไม่ไหวนะครับผมย้ำทุกครั้งเลย ไม่มีการรับผิดชอบเรื่องเครื่องและเรื่องเกียร์อ่ารับผิดชอบการโอนให้ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยทักเพจ Top Auto Shop แปดริ้วแล้วผมหรือ หรือเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า ห้า แปด หก เจ็ด หนึ่งครับผมเดี๋ยวนี้ไปกันก่อนพาไปชมข้างหน้าขอบคุณครับ